ขอต้อนรับเข้าสู่ THE PAYAKORN รายสัปดาห์ประจำวันที่ 21-27 พฤษภาคม 2566 ค่ะ เราจะมาพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์แบบนี้ให้คุณได้รู้ก่อนได้เปรียบค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยค่ะ และคิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ สัปดาห์นี้เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการทดสอบ ได้รับบททดสอบและอุปสรรคในเรื่องของงาน แต่ก็ผ่านได้ไม่ยากนะคะ แต่เป็นช่วงที่คุณจะรู้สึกเหนื่อยยังไงให้อดทนอีกสักนิด เป็นช่วงที่ต้องอาศัยการวางแผนและความรอบคอบในเรื่องต่างๆรอบตัว ไม่ใช่เฉพาะเรื่องงาน คุณจะมีคนช่วยเหลือสนับสนุนในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องเรียน เพียงแต่คุณแค่เอ่ยขอความช่วยเหลือค่ะ ก็จะมีคนมาช่วยแบ่งเบาทันที และจะส่งผลดีอย่างไม่คาดคิดในสัปดาห์นี้ ยังไงถ้าคุณรับปากใครหรือสัญญาอะไรไว้ต้องทำให้สำเร็จนะคะ อย่าผิดคำพูด เพราะจะส่งผลไม่ดีในอนาคตค่ะ สำหรับเรื่องต่างๆของคุณกันบ้างมาเริ่มกันที่เรื่องงาน การงานหนักแต่ผ่านไปได้ไม่ยาก เป็นช่วงที่งานล้นมือและไม่สามารถส่งต่อให้ใครได้ ให้อดทนสู้นะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ค่ะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ก็มีเรื่องที่เข้าใจผิดกันระหว่างคุณกับแฟน คู่ครอง อาจจะทะเลาะกันบ้างในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ยังไงให้ระวังเรื่องคำพูด อย่าใช้คำพูดที่ใช้อารมณ์นะคะ เรื่องสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ช่วงนี้ให้ระวังโรคเครียด อาการท้อแท้ หมดกำลังใจ จะกระทบกับตัวคุณ กระทบกับสุขภาพ รวมถึงกระทบกับงานได้ ยังไงให้เติมพลังใจและหาเวลาพักผ่อนบ้างก็ดีค่ะ สีเสื้อที่ถูกโฉลกได้แก่สีเขียว สีเหลือง ใส่แล้วมีพลัง สุดท้ายแล้วขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับคุณค่ะ